บอกเรื่องตาบอดคลำช้างมีคนถามมาสองสามคนคุยกันกันเลยตาบอดคลำช้างตาบอดคลำช้างกับตาบอดฝันตาตาบอดแก้ความโอ้ยปากกึกแก้ความฝันคือยังอาจารย์คนปากกึกฝันไหมมันทีมันพยายามอธิบายว่ามันฝันว่าอย่างนั้นการว่าธรรมะคือกันแล้วทำกันกับตาบอดแก้ความฝันว่าปากกึกแก้ความฝันตาบอดคลำช้างก็หมายถึงนักปฏิบัตินักปฏิบัติธรรมคำสร้างผู้ลางคนคำไปถือขาสร้างโอ้ยสร้างนี่โอ้โหแล้วคือเสาเฮือนเลยว่าซั่นนั่นน่ะตาบอดผู้นึงมันคำไปถือหางโอ้ยสร้างนี่คือไม่กวดนี่เสียคือไฟนะผู้นึงก็ว่าโอ้ยผู้คำไปถือหูมันโอ้ยคือไปตรงกุงเลยว่าอ่ะอะไรมันจะเห็นแตกต่างกันตาบอดคำสร้างผู้ลางคนก็ไปถือง่วงมันก็ว่าโอ้ยสร้างมันเป็นจังซี่ซะนี่ว่าซั่นก็เลยเห็นไปคนละอย่างนั่นแหละคำว่าตาบอดคำสร้างนักปฏิบัติเฮามันก็เปรียบได้บ่กับที่หลวงตาเคยอุปมาว่าคนบ่เคยไปกรุงเทพไปฮอดโคราชแล้วก็ว่ามันกรุงเทพกลับมาบอกที่บ้านที่บ้านที่บ่เคยไปกรุงเทพก็เชื่อแล้วเนาะเราเพิ่งไปมาไหมแล้วก็ว่าโอ้ยกรุงเทพนี่เป็นจังซั่นจังซี่อนุสาวรีย์แม่ยาโม่ซั่นสิผู้ฟังผู้เคยอยู่กรุงเทพมันบ่แม่นนั่นแหละนั่นแหละอันเดียวกันเพราะฉะนั้นคำว่าตาบอดคำสร้างนี่มันจึงเห็นแตกต่างกันถ้าผู้ตาดีเหลียวเบิ่งสร้างนี่เพิ่นก็สิว่าเพิ่นก็สิบ่ได้เพิ่นก็สิฮู้จักว่าซุมนั่นคำสร้างน่าลักษณะของปฏิการปฏิบัติธรรมพวกเขาเนี่ยทุกคนล้วนได้เป็นตาบอดคำสร้างนะเพราะว่าทุกคนย่อมเป็นผู้ที่หลงมาทั้งหมดนะบ่ได้ยกเว้นแม้แต่ครูบาอาจารย์แม้แต่พระอรหันต์ก็อย่าก่อนที่เป็นพระอรหันต์ก็เป็นตาบอดคำสร้างหมดที่เพิ่นเป็นพระอรหันต์มานี่เพิ่นไปรักษาตาเพิ่นนะเพิ่นบ่ต้องค้ำบัดโอ้ยสร้างมันเป็นจังซี่ซะนะมันก็เลยจักสิบอกจังไดจักสิไปบอกตาบอดจังไดได้บัดมันก็เชื่อมันนะนั่นล่ะความหมายคำว่าตาบอดคำสร้างอ่ะทางที่ดีว่าบ่แม่นว่าให้ไปอธิบายให้คนตาบอดฟังเลยว่าสร้างมันเป็นสันสีมันบ่เข้าใจดอกเพราะนั่นก็ต้องทางที่ดีก็คือไปรักษาตามันนะ ก็จะยังนะนั่นล่ะมันจังยากรักษาตามันขัดตามันแจ้งออกมันก็จะเห็นสร้างมันก็สิบ่ได้ถามเขาอีกเพิ่นเอิ้นหายสงสัยยากเพราะว่ามันต้องผ่าตัดยังไงมันถอดดีบ่ดีเลยเปลี่ยนตานะนะอะไรยังเพราะนั่นลักษณะของตาบอดคำสร้างลักษณะของตาบอดถือตะเกียงเลยบัดนะตาบอดถือตะเกียงคือบ่ในหูถ้ำเลยแต่ว่าหังไปเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาสอนอะไรมันเพิ่นเอิ้นตาบอดถือตะเกียงบัดผู้ผู้พูดตาดีก็เลยย่างไปได้ว่าเนาะแต่ว่าตัวเจ้าของมันยังถือตะเกียงอยู่ตาบอดนะเพิ่นเอิ้นตาบอดถือตะเกียงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การปฏิบัติธรรมเนี่ยทุกคนย่อมหลงมาหมด ไม่ได้ยกเว้นผู้ใดเลยแม้แต่พระพุทธเจ้าของพวกเฮาคือกันเพิ่นจึงเอิ้นบัวเกิดจากตม เห็นบ่เพราะเกิดจากความหลงทั้งหมด อ่า ในในในตัวความหลงน่ะมันก็มีความหูอยู่คือยังเผอิญว่าในน้ำขุ่นน่ะมีน้ำใสก็มาจากน้ำขุ่นน่ะนะ นั่นแหละความหมาย มันจึงเรียกว่าตาบอดถือตะเกียง เป็นไงเปิ้ลหมอแข็งแรงดีจังนะไอแอนก็แข็งแรงนะวันนี้เห็นแม่ชีแม่ขาวแข็งแรงวันนี้กูพอใจนะ อ้าวมาไม่ได้สู้ตายสู้แล้วไม่ตาย
มดเต็มขาเลย
ไม่ใช่ใต้กูใต้เลยเพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยมันถึงเป็นเรื่องยากมากเหมือนง่าย งั้นจะคำคำว่าธรรมะเนี่ยง่ายจนยากจะเข้าถึงใจ อ่ะเพราะคำว่าตาบอดคำช้างเนี่ย มันคล้ายๆกับทุกคนเห็นไปในสิ่งที่ตัวเองรู้สิ่งที่ตัวเองเชื่อเหมือนหลวงตานั่งอยู่เนี่ย สิบคนนี้ก็จะเห็นหลวงตาไปคนละอย่างเข้าใจไหม คนที่มีศรัทธาก็จะเห็นหลวงตาเนี่ย นะ เป็นพระ อริยะอย่างเงี้ย คนที่ไม่ศรัทธาก็จะเห็นหลวงตาว่ามันพูดบ้าๆอย่างเงี้ยเข้าใจไหม อ้าวก็จะหาว่าเราเนี่ย พูดผิดอย่างเงี้ยเหมือนหลวงตาก็เตือนว่าเตือนที่ว่า ไอ้อะไรอะที่ไปโชว์ อะไรเกศาเป็นพระธาตุอะไรอย่างเงี้ยจริงไหม ถ้าคนมันศรัทธามันก็เชื่อมันก็อยากได้อยากเอาไว้บูชาอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนไม่เชื่อก็มันก็ว่าต้องทำขึ้นแน่นอนใช้สารเคมีอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันมีคุณและโทษหมดมันอยู่ที่คนจะมอง เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นการแหวกออกจากความเชื่อความเห็นของตัวเองถึงยากอ่ะ เพราะต่างคนเราแบกความเชื่อมา เหมือนตาบอดในคำช้างนี่แหละ ใช่ไหมบางคนก็คำถูกหางมันก็ว่าช้างเนี่ยมันก็เหมือนไม้กวาด เข้าใจไหม มันก็เห็นอย่างนั้นมันคำถูกอย่างนั้นอ่ะ จริงไหม บางคนก็ไปคำถูกขาช้างก็ว่าช้างเนี่ยมันตัวเหมือนเสา อย่างเงี้ย เข้าใจไหมนั่นคือความเห็นความเชื่อ ของแต่ละบุคคล นะ อ่ะแต่คนตาดีก็จะเห็นว่าช้างมันเป็นยังไง นะนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นทุกคนถึงไม่มีใครผิดใครถูกเลยในโลกนะ มีแต่ผู้รู้กับผู้หลงเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนี่ไม่ใช่ไปรู้มาก คือเราแหวกม่านออกมาจากตัวรู้ด้วย ทั้งตัวรู้ทั้งผู้ถูกรู้เนี่ย ต้องทำลายทั้งสองอย่างถ้าเราไปเป็นเข้าไปเป็นผู้รู้ใช่ไหม อ่ะเราก็จะมีตัวเราเข้าไปอยู่ด้วยเห็นไหมมันก็จะมีผู้กูรู้ขึ้นมาทันทีอ่ะถ้ารู้แบบไม่มีตัวกูเนี่ย นะนั่นแหละรู้ที่บริสุทธิ์นะเหมือนกับขันธ์ห้าเนี่ย ปุถุชนเนี่ยมันมีขันธ์ห้าพระอรหันต์ก็มีขันธ์ห้าแต่พระอรหันต์นี่ไม่มีอุปาทาน ปุถุชนนี่มีอุปาทานขันธ์ห้าแล้วก็มีอุปาทาน คือมีจะเป็นเจ้าของขันธ์ห้านะ นั่นแหละความหมาย มันถึงเป็นเรื่องยากมาก นะ ที่เราจะทำลายความเชื่อตั้งแต่เด็กมาแม่เราก็โกหกเลยเวลาร้องไห้ระวังผีนะอย่างเงี้ยไอ้แม่เป้าเพราะว่าตัวมาจากแต่น้อยถึกตัวนะ ไอ้เราก็กลัวนะ ก็หยุดร้องไง แล้วก็เชื่อมาเรื่อยๆไงเข้าใจไหม ที่จริงพ่อแม่เราโกหกเรามาตั้งแต่เล็กจริงไหม เราถึงอยู่กับความไม่จริงไง เข้าใจไหม ถ้าพูดความจริงนี่ไม่ได้ ฮะเหมือนขนาดแก่แล้วเขาบอกว่าแก่มันก็ยังโกรธเลยจริงไหมเหมือนมันขี้เหร่นี่เราบอกว่ามึงก็ไม่ขี้เหร่อย่างเงี้ย จริงไหมนะ เพราะคนเราไม่ยอมรับความจริง ทุกวันนี้มันไม่ใช่พอใจไม่พอใจแม้แต่หนังหน้าตัวเองมันยังไม่พอใจนะ จริงคนสมัยนี้ ฮะหลวงตาถึงว่าความยุติธรรมเนี่ยนะ กฎหมาย นะ ถึงจะมีกฎหมายขนาดไหน นะถ้าร่างกฎหมายมาขนาดไหนมันก็ ไม่มีผลอะไรหรอกฮะ เพราะว่าคนที่ใช้กฎหมายต่างหาก ที่ไม่มีคุณภาพจริงไหมเพราะฉะนั้นความรู้นี่ไม่ใช่คนทำให้คนเป็นคนดีนะ เพราะฉะนั้นธรรมะมันถึงเป็นเรื่องของคนนะ มันไม่ใช่เรื่องของ ใครเลยนะ เมื่อคืนนี้ก็ พอมีมีวรรคหนึ่งที่หลวงตาพูดถึงเรื่องพระอรหันต์มีมีหนังสือนะ คนคนเขียนว่าพระอรหันต์คนที่ไม่ฝันเนี่ยมีสามบุคคลสามจำพวกที่ไม่ฝันคือมีพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ไม่ฝันแต่ความหมายมันจะมีนัยยะของมันอยู่ไม่ใช่พระอรหันต์ก็มีขันธ์ห้าอย่างไรย่อมฝันแต่ความฝันของท่านเหมือนไม่ฝันนั่นแหละท่านถึงเรียกว่าพระอรหันต์ไม่ฝันเพราะไม่มีไม่ใช่ไม่ฝันเข้าใจไหมมันถึงเป็นเรื่องยากคนที่เขียนก็ถูกแต่ไม่ถูกทั้งหมดคำว่าไม่ฝันจะตัดสินว่าไม่ฝันเลยมันเป็นไปไม่ได้ฝันแต่เหมือนไม่ฝันที่ท่านมีสติที่ตื่นรู้อยู่สังเกตว่าคนปฏิบัติธรรมที่มีสติเป็นผู้ตื่นแล้วเนี่ยเป็นผู้ตื่นนะแม้แต่ในฝันก็จะรู้ว่าตัวเองฝันเข้าใจไหมแต่สำหรับพระอริยเจ้าแล้วเนี่ยความฝันเนี่ยท่านจะสลัดออกท่านเรียกจิตสลัดสัญญาคือฝันเนี่ยมันเป็นถ้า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 ตื่นขึ้นมาแล้วมันก็เป็นอดีตแล้วเห็นไหมท่านก็จะรู้ว่าฝันเฉยๆท่านจะไม่เก็บเอาความฝันมาตีความหมายอย่างนั้นอย่างนี้เข้าใจไหมมันหมายความว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะหมกมุ่นกลับไปสู่อดีตนั่นก็คือปุถุชนเห็นไหมบางคนก็ไปตีเป็นหวยถูกแล้วก็โอ้โหฝันแม่น พอไม่ถูกมาโอ้มึงหลอกกูอีกแล้วอย่างเงี้ย คือมันไม่แน่นอนอ่ะมันอยู่ที่การ นั่นแหละสิ่งที่มันไม่นอนอยู่ที่การมองอยู่ที่ปัญญานั่นเองเพราะการจะสื่อสารธรรมะเนี่ยมันก็มีเพราะธรรมะคำว่าปัจจตังเนี่ยมันไม่มีเกวัตมันไม่มีอะไรมาวัดได้ว่าใครเป็นพระอรหันต์หรือเป็นพระอริยะเข้าใจไหมไม่มีหรอกไม่มีใครมารับรองใครได้หรอกมีแต่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียวพระสาวกนี่ไม่มีทางที่จะมารับรองว่าองค์นั้นเป็นพระอรหันต์เนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้แต่งตั้งจริงไหมส่วนมากมีแต่คนที่ไม่รู้เท่านั้นว่าหลวงปู่นั้นเป็นหลวงตานั้นเป็นอาจารย์นั้นเป็นเพราะความเอาเชื่อความเห็นส่วนตัวความเชื่อของตัวเองพูดเข้าใจไหมอย่างที่เราเห็นมาอันนี้แค่ยกตัวอย่างจะเอาคำพูดคำสอนที่ละเอียดละออที่เป็นอะไรมาเป็นมาตรฐานก็ไม่ได้เป็นโวหารอย่างสมมุติว่ายกตัวอย่างอ่ะอย่างมิซุโอะอย่างเงี้ยเน้นคำอย่างเงี้ยจริงไหมเห็นไหมหลายองค์อ่ะที่สึกไปอย่างเงี้ยก็นึกว่าตัวเองเป็นถึงขั้นพระอรหันต์อ่ะก็มีคนศรัทธามากมายหลายกองจริงไหมทั่วโลกมีลูกศิษย์ลูกหานั่นไม่ได้หมายความว่าท่านจะเป็นพระอรหันต์นะแต่พวกเราก็เข้าใจว่าเป็นพระอรหันต์หลวงตาก็เหมือนกันเมื่อก่อนศรัทธาครูบาอาจารย์ในศรัทธามากก็ว่าท่านเป็นพระอรหันต์ก็ไปอยู่กับท่านปฏิบัติกับท่านอุปถากท่านอย่างนี้เพราะตัวเองเขาเป็นตาบอด คำช้างก็นึกว่าท่านเป็นคนตาดีไงเข้าใจไหมอ่ะพออยู่มา พอเราเกิดตาดีขึ้นมา บอกโอ้มันไม่ใช่ช้างเนี่ยช้างไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านพูดอย่างเงี้ยฮะเราก็ต้องโอ้อย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่พูดไม่ได้อีกจริงไหมเหมือนพระพุทธเจ้าตอนท่านเห็นเปรตใช่ไหมท่านก็ไม่พูดใช่ไหมแต่พอพระโมคคัลลาเห็นท่านมีพยานท่านก็เลยพูดว่าท่านก็เห็นเปรตเหมือนกันเห็นไหม เข้าใจไหมก็มีครูบาอาจารย์หลายองค์ที่พูดว่าผลของการทานเนี่ยทานวันละ อ่าหมื่นวันละพันวันละแสนเป็นเป็นร้อยร้อยครั้งพันครั้งเนี่ยถ้าจิตไม่มีศีลเนี่ยตายไปก็เป็นเปรตอันนี้ไม่ใช่ นี่คือความเข้าใจผิดหลวงตาไม่เห็นด้วยเลย คำว่าเปเประจะเนี่ยเปรตนี่หมายถึงหิวจิตที่หิวอยู่ มันเกิดจากโลภะเกิดจากความโลภถ้าคนยังให้คนอื่นอยู่เนี่ย ยังทานอยู่เนี่ยแม้แต่ครั้งสองครั้งก็ตามไม่มีสิทธิ์จะเป็นเปรตเลย อยากเป็นยังไม่ได้เป็นเลย คนที่เป็นเปรตเนี่ยจะไม่ให้ใครเลยมิแต่อยากได้ เพราะจิตใจจะคับแคบมากจิตใจจะหิวนั่นคือโลภะเต็มอัตราถึงเป็นเปรตได้
ความเชื่อที่อิหยังล่ะด่าพ่อด่าแม่อิหยังจั่งซี้ติค่ะ
ไม่เป็นอันนั้นเป็นอย่างอื่นนะอันนั้นเป็นความเชื่อเราพูดถึงสภาวะจิตนะไม่ใช่ตายแล้วไปเป็นแล้วมันเป็นแต่ยังไม่ตายเป็นเปรตเนี่ย มันต้องแยกแยะให้ได้คนไม่รู้ก็จะเข้าใจว่าทานยังไงถ้าไม่มีศีลก็จะเป็นเปรตไม่ใช่คนที่ให้ทานอยู่ไม่มีทางเป็นเปรต ล้านเปอร์เซ็นต์เลยไม่ต้องไปสงสัยเลยหลวงตาพูดอย่างนี้ก็เอาไปคิดดูแล้วกัน นะเป็นการบ้านเป็นไปวินิจฉัยดูว่าคนที่ยังให้คนอื่นอยู่นี่เป็นจาคะเป็นการสละออกอยู่เนี่ยไม่มีทางเป็นเปรต นะแต่จะเป็นอสุรกายเป็นไปตกนรกเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นมันเกิดจากโทสะเกิดจากหลงเหมือนกับเราไปกินเหล้าอย่างเงี้ยกลายเป็นสัตว์ ไม่มีทางเป็นอื่นหรอกพวกติดเหล้าติดยาเสพติดเพราะว่าเรามันจะเป็นกรรมหนักคือเราทำลายสติทำลายพุทธะนั่นเห็นไหมสติยิ่งมีน้อยอยู่ก็ยิ่งไปทำลายเห็นไหมมันถึงบาปเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเข้าถึงในในหลักการของจิตเนี่ย นะทำไมคนให้ทานมันถึงไม่เป็นเปรตเพราะมันเป็นภูมิจิตที่เป็นจาคะที่สละเป็นคนรวย จิตมันต้องกว้างเห็นไหม ต้องเป็นคนรวยเป็นภูมิคนรวยนะคนให้คนอื่นถึงจะจะยากจนในชาตินี้ก็ตาม แต่เขาให้คนอื่นนี่แสดงว่าเขารวยไหมเขาสละได้
เขากล้าให้เนาะ
ใช่
ถ้าให้น้อยแล้วเอาหลายหลาย
อ่ะ มันก็ยังให้อยู่ดีใครจะไปให้แล้วเอาเยอะๆมันไม่ได้หรอกไอ้ที่มาวัดเนี่ย ใช่ไหมที่เอาไปเนี่ยมันเป็นการสละออกแล้วไม่เป็นไรจะถือว่าเขาเป็นคนโลภก็ไม่ได้ เพราะว่าเอาไว้มันก็เสียจริงไหมเอาไว้อาจจะไปแจกคนอื่นก็ได้ ไปให้คนอื่นกินก็ได้มันจะเกิดประโยชน์ไหมล่ะ เราจะไปมองเนี่ยว่าเอาไปเยอะๆแล้วจะเอาไปเป็นของตัวเองอย่างเดียวไม่ใช่อ่ะ เราจะไปมองแค่เหตุแค่นั้นเราต้องมองให้รอบกว่านี้อ่ะ ดังนั้นเราก็จะเป็นคนที่ เป็นม้าลำปางมองไปข้างหน้าอย่างเดียวมันเคยเห็นม้าลำปางไหม อ่ะที่เขาใช้ลากรถม้านะเขาจะมีอะไรปิดตามันข้างสองข้าง ให้มันเห็นไปแต่ข้างหน้า
เคยเห็นโยมเพิ่นเอาไข่มาวัดหน่วยหนึ่งแต่ว่าเพิ่นขนไปเต็มกะตาค่ะหลวงเพิ่นเอาไปไว้ในตู้เย็นแล้วเพิ่นก็เอาอุ่นออกมาถวายพระใหม่
นะไม่เป็นไร อันนั้นก็ยังดีแต่ท่านก็เสียไงเสียดายที่ว่าอะไรที่มันเป็นประโยชน์ได้
แปลกค่ะแต่ว่าเป็นคนเฮ็ด
แต่บางทีพระก็จะไม่สอนเรื่องพวกนี้มันเอากลับมาไม่ได้ถ้าพระธรรมวินัย
ค่ะ
เข้าใจไหมพระที่ไม่รักษาพระธรรมวินัยเนี่ย จะเข้าไปสู่ธรรมน่ะเป็นไปได้ยากเป็นไปไม่ได้เลยเพราะไม่เคารพพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าก่อนจะปรินิพพานเนี่ย หรือว่าเราก่อนจะตายเนี่ยท่านไม่ได้มอบว่าให้ใครเป็นศาสดาแทนท่านมอบว่าพระธรรมวินัยนี่แหละคือศาสดาของพวกเธอเพราะถ้าถ้านั้นเฉพาะคนที่มาบวชแล้วไม่เคารพพระธรรมวินัยเนี่ยก็แสดงว่าไม่เคารพศาสดา ไม่เคารพพระพุทธเจ้าในเมื่อไม่เคารพพระพุทธเจ้ามันจะเข้าไปถึงความดีความงามตัวนี้ได้ไง เพราะฉะนั้นพระธรรมวินัยก็เป็นตัววัดตัวหนึ่งได้ นะเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าสมมุตินี่ไม่สำคัญนะ หลวงตาอุปมาเลยสมมุตินี่ทำไมสำคัญสมมุติที่สงฆ์นี่ก็สำคัญถ้าไม่มีพระเณรน่ะจะมีศาสนาไหมล่ะใครจะสืบทอด จริงไหม ไอ้ผ้าเนี่ยดีไม่ดีมันก็เอาคนทำจริงไหมมันก็ต้องดีไม่ไม่ดีอ่ะมันไม่สมบูรณ์แบบหรอกจริงไหม เพราะคนโง่มาบวชก็มีจริงไหมมันจะไปตีรวมไม่ได้พระก็เอาคนทำเณรก็เอาคนทำจริงไหมทุกคนเต็มไปด้วยกิเลสทั้งนั้นที่มาบวชไม่ใช่ละแล้วแล้วเขามาบวชเหมือนสมัยพุทธกาลมันรู้พระอรหันต์แล้วค่อยบวชเห็นไหมแต่ทุกวันนี้มันเต็มด้วยอัตตาด้วยด้วยกิเลสตัณหาที่มาบวชแต่ด้วยเจตนาเพื่อจะจากออกจากตัวนั้นมาบวชก็มีบวชตามเพื่อนก็มีบวชตามประเพณีก็มีบวชหนีสงสารบวชผ่านเข้าสุขที่ท่านว่าใช่ไหมบวชสนุกสนานใช่ไหม มันก็มีเพราะนั้นถึงหลากหลายแต่เราจะไปตีรวมอย่างนั้นไม่ได้แต่อย่างน้อยก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาเพราะฉะนั้นจะไปโทษพระโทษนั้นก็ไม่ได้ต้องโทษผู้นำจิตวิญญาณคือครูบาอาจารย์ที่จะอบรมสั่งสอนศิษย์เข้าใจไหมวันนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหาคนนึงมาคุยเราก็ว่ามันพูดได้แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยมันอยู่ในฐานะอย่างนั่งอยู่ในฐานะหลวงตาเนี่ย จริงไหมกับฐานะอย่างนั้นมันมาพูดมันต่างกัน ต่างไหมต่างบางทีหลวงตาพูดไม่ได้ นะ ถึงรู้อยู่มันก็พูดไม่ได้ จริงไหมเพราะมันไม่เกิดประโยชน์เราจะพูดไปทำไมมีแต่โทษ ถึงเป็นความจริงก็ตาม เราก็ต้องพูด อย่างอื่นที่มันเกิดประโยชน์เพราะว่าถ้ามาอยู่ในฐานะหลวงตาดูแลวัดทั้งสามวัด มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะจริงไหมทั้งพระทั้งชีจริงไหม หลวงตาจะเป็นคนที่ไปเอาแต่ใจตัวเองก็ไม่ได้เอาแต่ความเห็นตัวเองก็ไม่ได้จริงไหมไม่ใช่ว่ากูเป็นเจ้าอาวาสจริงไหม กูมีอำนาจเด็ดขาดอย่างนั้นอย่างนั้นก็เป็นเผด็จการจริงไหมคนโง่อันในฐานะหลวงตามันถึงมันต้องมองรอบด้านจริงไหมทุกคนเนี่ยเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนพี่เหมือนน้องเป็นกัลยาณมิตรใช่ไหม อย่างเงี้ยมันถึงยากเพราะหลายของคนสองความคิดจริงไหมมุมมองยังแตกต่างกันจริงไหมทั้งพระทั้งเณรจริงไหมเพราะว่าคำว่าธรรมะเนี่ยมันต้องมีอยู่ในจิตในใจก่อนเหมือนมีมีมีลูกศิษย์คนหนึ่งถือว่าเป็นลูกศิษย์กันแล้วกันเขาถามว่าเขาเคยพูดว่าให้ธรรมเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงมันก็ถูกต้องแต่ธรรมนั้นต้องเป็นธรรมที่ตรงนะธรรมที่ถูกต้องนะถ้าธรรมที่ไม่ตรงล่ะมันก็เป็นยาพิษจริงไหมเพราะฉะนั้นการพูดธรรมะไม่ใช่ว่าสักแต่พูดเอามันพูดตนคนที่พูดเนี่ยมันต้องฝึกตนก่อนจริงไหม เหมือนกับเขามาถามว่าเอ้าแล้วพระ พระโพธิสัตว์มาสอนธรรมอย่างเงี้ยเราก็เลยถามไปว่าพระโพธิสัตว์จะเอาธรรมะที่ไหนมาสอนน่ะเอ้าพระโพธิสัตว์ท่านก็เป็นคนมีธรรมเราว่าถ้าเป็นคนมีธรรมะถ้าตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปมันก็เป็นโพธิสัตว์ไม่ได้เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะโพธิสัตว์นี่ไม่ได้เป็นแม้แต่โสดาบันนะเพราะโสดาบันเนี่ยภพชาติมันสั้นลงแล้วจริงไหมมันเข้าเข้าสู่กระแสนิพพานแล้วจะเป็นพระอรหันต์ในวันข้างหน้า จริงไหม โพธิสัตว์นี่ต้องเกิดยาวนานมากตกนรกทุกหลุมเลยแหละเป็นสัตว์ทุกชนิดอ่ะเป็นพรหมด้วยยาวมากแล้วจะเอาธรรมะที่ไหนมาสอนในเมื่อตัวเองยังไม่บรรลุธรรมเพราะยังบำเพ็ญบารมีอยู่จะเอาธรรมที่ไหนเรามาสอน คำว่าโพธิเนี่ยยังคล้องอยู่ในโพธิสัตว์แปลว่าคล้องยังไม่ได้ตรัสรู้เข้าใจไหมเพราะโพธิสัตว์นี่คือปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้าคือปรารถนาพุทธภูมิที่เราชอบพูดนั่นแหละแต่ยังเป็นคนที่ยังไม่บรรลุธรรมแล้วจะเอาธรรมที่ไหนมาสอนเข้าใจไหมอย่าเข้าใจผิดนะว่าโพธิสัตว์จะมีธรรมะมาสอนไม่ใช่โพธิสัตว์นี้ประประพฤติบำเพ็ญปรับความดีทุกชนิดอ่ะแล้วก็ไปยุ่งเกี่ยวกับคนเยอะมากถึงถึงสร้างบารมีใหญ่มากมารก็ใหญ่มากเข้าใจไหมเพราะไปเกิดนานมากเข้าใจไหมถ้าเป็นถ้าเขาเป็นโสดาบันปุ๊บเนี่ยภพชาติมันจะเป็นโพธิสัตว์ได้ไงภพชาติยาวนานกองเท่าภูเขาสุเมรุราชเหลืออยู่เท่าจอมปลวกเนี่ยคือภพชาติมันสั้นลงแล้วมันจะเป็นโพธิสัตว์ได้ไงจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ไง เข้าใจไหม เพราะนั้นคนที่เป็นโพธิสัตว์เนี่ยต้องเกิดยาวนานมากมีอย่างเดียวที่โพธิสัตว์ไม่เป็นคือหนึ่งไม่เป็นสัตว์ตัวเมียแม้จะเป็นสัตว์ก็ไม่เป็นสัตว์เกิดเป็นสัตว์ก็ไม่เป็นสัตว์ตัวเมียโพธิสัตว์นี่จะเป็นตัวผู้ตลอดเป็นคนก็เป็นผู้ชายไม่รู้มีเอกลักษณ์เป็นเอกเอกลักษณ์ของโพธิสัตว์เลยจำไว้
แล้วพระโพธิสัตว์กวนอิมล่ะคะ
มันไม่มีหรอกถ้าพูดถึงตามหลักจริงๆอันนี้เป็นลัทธิมหายานเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่เป็นพุทธมติไม่ใช่เป็นพุทธวจนะ อย่าลืมทำไมถึงเรียกพุทธมติพระนิกายมหายานเกิดขึ้นในพศห้าร้อยกว่าแล้ว หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานคือไม่ใช่เป็นพุทธวจนะก็หมายถึงว่าไม่ได้เอาพระธรรมคำสอนพุทธวจนะเป็นพุทธมติที่พระสงฆ์กับโยมเนี่ยในสมัยนั้นประชุมกันเอง เพราะมันมีเหตุที่จะแต่งตั้งนิกายนี้ขึ้นมาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยศาสนาพุทธเราเนี่ยสู้สู้ศาสนาอื่นไม่ได้และที่อื่นไม่ได้ เข้าใจไหมก็เลยตั้งนิกายประชุมกันเรียกประชุมกันเลยตั้งนิกายมหายานขึ้นมาเขียนขึ้นมาใหม่เป็นสัทธรรมปฏิรูปให้ถือศีลน้อยๆกินเจอะไรทำนองนี้แล้วก็สร้างพระพุทธเจ้าขึ้นมาพระเจ้าที่พุทธะอะไรสร้างขึ้นมาใหม่หมดเข้าใจไหมก็เลยเขียนตำราขึ้นมาใหม่
ตามความรู้เท่าที่มี
ใช่คือคำว่าพุทธมติคือเอาพุทธบริษัทเนี่ยทั้งโยมทั้งอุบาสกอุบาสิกาทั้งพระเนี่ยมาประชุมกันลงมติกันถึงเรียกพุทธมติพศห้าร้อยกว่าเลยตั้งนิกายมหายานคำว่ามหานี่แปลว่าใหญ่ยานใหญ่คือเอาคนเอามหาชนอ่ะเพื่อจะดึงคนเข้ามาคือไม่ต้องถ้าเป็นหินยานหรือเถรวาทเนี่ยมันไม่ได้ไปแตะผู้หญิงก็ไม่ได้ จริงไหมเข้าใจไหมดีเนี่ย คำว่ามหายานนี่แหละเป็นสัทธรรมปฏิรูปแล้วก็แตกออกมาหลายนิกายมาแต่ไม่ใช่ว่าจะจะเสียหายทั้งหมดเพราะว่าก็ยังคำสอนอยู่คือคำว่าสุญญตา อนัตตามีอยู่แต่มีน้อยมาก เข้าใจไหมเพราะเถรวาทเนี่ย คือคือมหายานจะเรียกเถรวาทว่าหินยานคือน้อยหินน้อยคือเอาคนคือเห็นแก่ตัวเขาเป็นพระอรหันต์อย่างเงี้ย จนเขามองว่าพระอรหันต์นี่น้อยกว่ากว่าน้อยกว่าโพธิสัตว์อย่างที่จริงโพธิสัตว์ก็บำเพ็ญเพื่อจะเป็นพระอรหันต์นั่นแหละ พระพุทธเจ้าก็เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งแต่ท่านรู้ด้วยอริยสัจสี่เหมือนกันนะไม่ว่าองค์ไหนก็ตามองค์ต่อไปก็ตรัสรู้เดียวกันเป็นพระอรหันต์เหมือนกันแต่คำว่าพุทธเจ้านี่หมายความว่าท่านตรัสรู้โดยพระองค์เองท่านเป็นธรรมราชาคือเป็นคนแรกก็เลยเป็นเจ้าแห่งธรรมก็เลยเรียกว่าพุทธเจ้า เป็นเจ้าแห่ง ธรรมคนแรก ที่จริงท่านก็เป็นพระอรหันต์ทำไมท่านมีพิเศษกูเรียกฟังก์ชันดีกว่าเพราะเพราะว่าท่านเกิดนานนั่นเองบำเพ็ญมานานมากท่านก็เลยเป็นสัพพัญญูที่รู้มากเรื่องอิทธิฤทธิ์เรื่องปาฏิหาริย์เรื่อง ฟังก์ชันอะลูกเล่น เยอะกว่าเป็นมหาบุรุษไม่มีใครเสมอเหมือน อริยสาวกรองลงมาเนี่ยไม่มีใครไปเสมอเหมือนได้ พระพุทธเจ้าถึงรู้นิสัยสัตว์รู้ทุกอย่าง เพราะท่านเกิดนานมากบำเพ็ญมานานมากนั่นเองพระอรหันตสาวกนี่ก็เป็นพระอรหันต์รู้ตรัสรู้ด้วยอันธรรมอันเดียวกันนั่นแหละถึงได้รู้ถึงเข้าถึงพุทธะเข้าถึงพระพุทธเจ้าได้ถึงได้รู้จักพระพุทธเจ้านี่คือศาสนาของเราต้องเรียนรู้ตรงนี้เพราะนั้นหลวงตายังเคยพูดเลยพระพุทธเจ้าของหลวงตากับพระพุทธเจ้าของผู้อื่นแตกต่างกัน พระพุทธเจ้าของหลวงตาเป็นคนธรรมดาไม่ได้เป็นผู้วิเศษแต่เป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้เลิศโดยปัญญาไม่มีใครเสมอเหมือน เข้าใจไหมแต่คนอื่นจะพระพุทธเจ้าจะเข้าไปถึงได้ยากมากนะเพราะพระพุทธเจ้าไม่ใช่คนอะไรเหมือนกับพระพุทธเจ้านี่ธรรมะนี่เข้าถึงได้ยากมากสำหรับหลวงตาธรรมะพระพุทธเจ้าเขาถึงได้ง่ายมากนะมันถึงแตกต่างกันเพราะคนปฏิบัติธรรมนี่ไปเห็นโน่นเห็นนี่จะเอาของวิเศษเป็นธรรมะพุทธศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์ของการดับทุกข์ผลของคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยคือต้องดับทุกข์ได้เท่านั้นจึงจะเป็นพระอรหันต์อรหันตะแปลว่าผู้ปราศจากผู้ห่างไกลอารมณ์ของโลกไม่ได้เป็นผู้วิเศษนะหลังจากนั้นมาเนี่ยพระอริยะเนี่ยไม่ใช่สัตว์ แต่พระอรหันต์เนี่ยเท่านั้นที่จะไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลนอกนั้นเป็นสัตว์หมดสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยสามสิบเอ็ดภพเนี่ยเรียกว่าสัตว์ทั้งหมด ยังเป็นผู้คล้องอยู่ในอารมณ์นั่นเองไม่มีอะไรวิเศษเลยยังมีโลภโกรธหลงเต็มหัวใจไม่ว่ามึงจะเกิดเป็นพรหมก็ตาม เกิดเป็นเทวดาชั้นไหนก็วนเวียนอยู่ในเนี่ยยังโง่อยู่ยังรักโลภโกรธหลงยังเต็มหัวใจอยู่ มันจะต่างอะไรกันล่ะ ท่านจึงเห็นแจ้งสามโลกเห็นแบบนี้สัตว์แปลว่าคล้องอะไรพระอรหันต์ท่านนั้นที่เป็นนิสัตโตไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลคือเป็นอนัตตาท่านไม่มีตัวตนคือไม่มีไม่คล้องแล้วเป็นผู้ไม่คล้องแล้ว คำว่าอรหันตะคือเป็นผู้ไม่คล้องเข้าใจไหม ไม่ได้เป็นผู้วิเศษนะ เห็นไหม มันถึงต่างกันมาก พวกเรากับพระอรหันต์ทุกวันนี้โอ้โหเข้าถึงยากเหลือเกินดีไม่ดีพระอรหันต์มีมือปืนด้วยมีกาดด้วยจริงไหมมันก็จะเกินไปแหละพระพุทธเจ้าสมัยก่อนเดินวันละยี่สิบโยชน์ตามป่าตามเขาอะ เขาอยู่ตามท้องไร่ท้องนาท่านก็เดินไปทุกวันนี้โอ้พระอรหันต์นี่เข้าหายากเหลือเกินต้องผ่านขั้นตอนเยอะเลยพระอรหันต์กลัวตายกลัวอาราหมุนมากกว่า นะเข้าใจไหมนั่นแหละมันถึงแตกต่างกันพระอรหันต์ของหลวงตาก็ต่างจากคนอื่นเขาเป็นผู้ไม่มีทุกข์ ไม่ใช่ผู้วิเศษพ้นออกจากไม่จากความวิเศษคำว่าวิเศษสานี่คือแปลว่าไม่เหมือนคนอื่นนะอย่างอีเปิ้ลนี่ก็ไม่เหมือนคนอื่น นี่เป็นผู้วิเศษล่ะเนี่ยนะเพราะว่ามันเตี้ยกว่าคนอื่นนั่นแหละไม่เหมือนคนอื่นคำว่าวิเศษ เหมือนเราต้องเข้าใจภาษาด้วยนะถ้าแปลผิดก็ความหมายก็เปลี่ยนจริงไหม ภาษามคธนี่คือภาษาบาลีเนี่ยแหละภาษามคธชาวมคธภาษาชาวบ้านเนี่ยมคธบาลีนี่คือภาษาพูดกันของชาวบ้าน ของชาวมคธอย่างมักเนี่ยเขาก็เรียกทางบ้านเราก็แปลว่าทางเห็นไหม ถนนเนี่ยนี่แหละมักเห็นไหมอย่างคำว่าอัปรีอย่างเงี้ย อัปรีเนี่ยถ้าไปด่าอีเปิ้ลอีอัปรีอย่างเงี้ยโอ้โหโกรธนัก ที่จริงแค่ อัปรีนี่แปลว่าไม่น่ารักนะเหมือนเดรัจฉานเนี่ย คำว่าเดรัจฉานนี่แปลว่าขวางเหมือนมึงไปพูดขวางชาวบ้านเขาเนี่ยมาว่ามึงเป็นเดรัจฉาน <laughs> มันขวางแปลว่าขวางนะมันต้องเข้าใจภาษาเหมือนกับคำว่านิโรธะนี่แปลว่าไม่มีขอบกั้นถ้าแปลตรงตัวนะตัวเห็นไหม คือไหลนี้หมด ไม่ขังทุกอ่ะหรือหรือคนเอามาแปลว่าดับก็ได้ แต่ไม่ตรงตัวอักษรแปลว่าดับความหมายมันก็ ก็ดับก็ถูกนะ แต่ว่าที่จริงถ้านิโรธะจริงๆอ่ะไม่มีขอบกั้น คืออะไรก็ไม่มีอะไรนี้หมดเข้ามาทางอาจารย์นะก็อะไรนี้หมด